พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มาต่อกันกับปั่นโปร้านที่สองเลยครับ
ครับผมร้านนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนั่นเองป๊าวันนี้ ร้านนี้นะครับชื่อ Orca Baker and Butcher นั่นเองนะครับ และที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับเขามีโปรโมชั่นนะฮะที่จะมอบให้กับทางปั่นโปรของเราในวันนี้นั่นก็คือว่าเมื่อสมัครบัตรสมาชิกนะครับผมของทางร้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นสมัครผ่านทางไลน์แอดหรือว่าสมัครที่ร้านก็ได้นะครับ คุณจะได้รับไปเลยลดราคาอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผม
โอ้โห
เมื่อมาทานที่ร้านเท่านั้นนะฮะ
ดีจังเลยแล้วร้านนี้เนี่ยเป็นอาหารอิตาเลียนมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างอันนี้
ก็มีนี่เลยฮะสเต็กสันในกับ lobster ย่างนั่นเองครับป๊า
โอ้โหของโปรดอ้วนเลยว่ะ
โอ้โหบอกเลยว่าเด็ดมากๆเลยนะครับหรือว่าจะเป็น double เบอร์เกอร์เนื้อวากิวชีสก็มี
<laughs> มีครบเลย
มีวากิวด้วย
โอ้โห
นี่นะฮะพิซซ่า Parma ham ก็มีอยากกินพิซซ่าก็มี
อืม โอ้ผมชอบ Parma ham
โอ้โหเด็ดมากเลยนะฮะแล้วก็มีสลัดกุ้งอะโวคาโดสลัดก็มีนะฮะ
ครับผม
เรียกได้ว่าครบถ้วนเกี่ยวกับอิตาเลียนเนี่ยมีหมดเลยซุปครีมเห็ดและน้ำมันทัฟเฟิลหรือแม้แต่สปาเกตตี้ก็มีครบครับผม
ต้องบอกเลยว่าอาหารอิตาเลียนเนี่ยนะครับถ้าใครหลงไหลผมบอกเลยแนะนำเลยว่าร้านนี้เด็ดครับผม
ใช่แล้วล่ะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับแค่คุณแจ้งว่ามาจากรายการของเรากินเที่ยว Around the World หรือว่ามาจากพ่อลูกเล่งหงนะคุณจะได้รับอิตาเลียนโซดาไปเลยนะครับหนึ่งเมนูนะฮะในสองเมนูนี้สามารถเลือกได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น cherry blossom โซดาหรือว่าจะเป็นลาเวนเดอร์โซดานะครับเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองแถมให้ฟรีๆไปเลย
และนี่คือความพิเศษของพ่อลูกปั่นโปนะครับขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับใครที่ชมรายการเราอยู่ตอนนี้บอกเลยว่าสมัครเป็นสมาชิกของร้านนี้จะได้รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมติดตามชมได้ทุกสัปดาห์เลยนะครับเราจะไปคัดสรรร้านเด็ดๆโปรดีๆมาฝากท่านผู้ชมกับช่วงนี้ติดต่อร้านเขาได้ตามนี้เลยนะครับ